เบื้องการเข้าไม่ดำนะครับจากทีมงานหนุ่มเมืองศรีครับผม
สามร้อยผ่านไป สิบ
ครับสวัสดีครับ
เออ อย่าทำเวลามีกลางอากาศนะ ตามมา เติม สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบกับทีมงานแหลมจะเริ่มมีอยู่อ่าท่านเด้อนะขอบคุณเบิ้งท่านหนาฐานได้ยังให้เราดูนะครับ เสวนาเบิ้งนะครับแหลมเจริญ นำเลย บางอย่างนี้ตลาดแล้ว บลางมันจะได้กินบ่เขาว่า บางแรกแรกเอไปเอมาอยู่สี่ร้อยสี่สิบว่ะเบิดเลยแต่กะทิทองคำบุญ แกเดนสองนะครับ หรือว่าจอยเจริญเจริญพระประธานนะครับ นะขมา มาคุยเนี่ย ปีนี้เปิดตัวเสี้ยนยังไม่ ไปได้เสย ตู้ตู้แล้ว กลับและแล้วก็ไม่ไหวนะครับ ลำดาบครับ เอ้ยการเงินจริงเลย อ่ะ ทาง
มันสิบ่ถือจักบั้งอีหลีตัวพ่อใหญ่หมงพ่อใหญ่ดาบ
กับอ่ะตำแหน่งนี้เป็นรองเด้อแม่
ครับผม
กับเป็นรองกับตัวเลขที่กำกับกันไว้นะครับนะบว่ากัน สูง เกินร้อย นี่คือ นักสู้ จากอำนาจเจริญ
อาการเดินทางช่วงแรกไปได้นะครับช่วงที่ตรงไฟตอนะครับ ลำดาบพี่น้องลมโตไหลนะครับ ช้างเผือกใส่กลุ่มควันประมาณจักสองว่า เคลื่อนโตอยู่ในฝ่าแผ่นเท่าพื้นใหญ่ๆนะครับ องศานี่กับราคาที่คุยกัน เป็นร่องนะครับ
ครับผม คุยโพเจริญครับ เสือร้าย เมืองวาริน
เสือเถ่าไหมาช้างเผือกเอาไปซ้ำ เมิดออดหลอก ของนี้แล้วยัง
นะ ท่านทีมงานโพเจริญนะครับมีอยู่แปดหมื่นกว่าๆนะครับมามาคุยเลยนะครับ บนฐานนี่แหละ แปดหมื่นกว่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ
อาจจะเราอาจจะไม่ฝ่าเท่าพื้นใหญ่ๆนะครับ ตาเต่าชัดเจนนะครับเด้อนี่คือตำแหน่งหางของเสือเถ่าไอ้กระโทษช่างเผือก เท่าจุดเข้ม
ครับ
มันหลอน
กับรอแจ้งเลยนะรอแจ้งเวลาจริงเลย
ครับผม
กับเราคุยกันนะครับคุยกันไหนรอ เสียเวลา กับผมไปของคุณมันพงษ์เจริญเชิญ
แปดหมื่นหน่อยๆนะครับกลับมาคุยได้เลยกับคุณอาค่ายเพิ่นนะครับ กับเทียบนุ่นนะฮะคุยเลยนะครับ แปดหมื่นกว่าบาท มักเลขไหนเชิญ
สองร้อยเก้าหาคะแนนกลับไปลงไปใจเหล็กสามร้อยท่านมาต้องไป กับคุยกันกับผู้เจริญได้ ทางที่มันของหนุ่มเมืองศรีขยับได้ท่าน
แปดหมื่น ครับ นำมาคุยด้วยกันเด้อโพเจริญครับแปดหมื่นกว่า
บ่เห็นนะสร้างก็บ่เห็นว่า เสียหน้าคือว่าหยังให้เขาเนาะ คือว่าหยังให้เขา
กับการทีมงานผู้ถือปัจจัยมาคุยกันกับไอ้พงไว้ นี่ ไอ้พงคนโก สลิโยบันทา กับนายหนุ่มอยู่กันนายหนุ่ม มาทาม ไปยืนคุยเลยไปยืนคุยเลยผมคุย อยู่
เริ่มประตู ตามลงมา ต้ม สองร้อยแปดสิบ
อ่ะคุยคุณเจริญเลยไป นี่นี่บนฐานบนฐานนี่
พงคนนี้ก็บ่แม่นคนโง่ ถ้าคนโง่บ่ให้พงนั้นบ่ได้กิน พง กับกะเบิ่งเบิ่งกันนะครับกะมันเป็นตัวเลขสูง ช่างสูงบ่ได้กะจำเป็นละท่าน ช่าง ร้อย สี่สิบเจ็ดสิบแปดหมื่นสองพันบาท
ครับ
ง่ายครับ
นี่ นี่ละเพื่อนนี่เราจะได้คำบอด นะเจบุ้ง เจบุ้งคนน้อยคนสวยกะ คำบอดให้ แยกฐานกันในตัวนี่ฐานนี่ให้นายพงฐานกันให้เจบุ้ง
ครับผม
ฐานหนุ่มเมืองศรีครับพี่น้องเรียกลงไปนะเด้อ นั่งเรียบร้อยนะครับ สี่สิบเจ็ดสิบนะครับไปยับเลยครับ ตัวเลขคนกันแล้วนะครับเด้อ และอีฐานละสี่บ้าง ฐานละสามนะครับฐานละสามครับผม
ครับการบริหารจัดการอาหาร เป็น เรื่องของ
ทีมงานฝากประกาศนะครับตรงเรียกข่าวสารกันเด้อหนุ่มเมืองศรีนิชาเด้อท่านเด้อทำเวลาให้น้ำนะครับเพื่อฝ่าเพื่อฝน หนุ่มเมืองศรีนิชาแล้วนะครับเดี๋ยวผมกองกองให้มันเป็นทางเข้า ตามนั้นนะครับตามนั้นเอาว่างก่อนว่างใส่ฐานก่อน
ครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนแก่นะครับถ้า ผู้ใดบ่บ่สุดแท้พี่น้องสิบ่ฮู้จัก ทำกระเป๋าไหนก็บ่มีท่าน เห็นที่ผมงวกหน้างวกหลังอยู่สุด นั่นคือสุด
อ่ะฟังก่อนได้จะเก็บพึ่งล่า
เบิ้งนะครับเบิ้งกันไปท่าน
บนฐานนี่คือหนุ่มเมืองศรีครับผม
อ่าสิบจะหายี่สิบปลายสาม
เสียนัดสั่งลุยครับ เป็นพ้นเข้าสู่ฐาน อยู่ใน
ให้เบิ้งให้เบิ้ง
ขั้นตอนของการ ตกแต่งล็อก
สาม แต่ยี่สิบมันบนนั้นหอดพื้นเขาก็เบิ้งไปอีกนะครับ
หางบั้งไฟนะครับ
หกสิบผ่านไป ดูกันด้วยท่านดูกันด้วย ให้การสนใจด้วย มีเบานะครับ เบาไม่เบาธรรมดาเบามากมาก กลับไปความสนใจด้วย คุณพ่อจ๋า นะ
เอามาคุยบางท่านเร็ว ขึ้นมา เลขไหนมาถามก่อนนะครับ แปดหมื่นบาท หนุ่มเมืองศรี มันขึ้นเงินกันก่อนศีรษะเนี่ยได้หน่อยท่านนักเก่า จบ มาเด้อมาเสวนาเอานะครับอยากได้เลขไหนเชิญ เราอยู่แปดหมื่น
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆคุณทำได้ คุณรับสองเด้ง ขอจะเพิ่ง หนุ่มเมืองศรีจงโชคดี
สาม สองหนึ่งป้า นี่ออกซ้ายตูดบัน <laughs> อ่าผมเป็นหยัง เป็นที่ก็ได้ ขึ้นลงไปออกจากฐานนี่ซ้ายก้น อย่าก้มๆนะครับ
กับจังหวัดซ้าย หนึ่งตัวออกด้านขวาแล้วก็โจ้ นิดนิด
อ่า นี่มันได้ยังไงรอด
เดี๋ยวบวกบวกเข้าไปอีกได้หาสิบอีกได้
เออ
กำลังในสี่สิบคะแนน กับเบิ้งนะครับจังหวัดไร่ดำปือเด้อ เบิ้งกัน
ออกไปเปิดเรียบร้อย
ทิศทางดีองศาพอประมาณ
โอ้มืด ออกมาแล้ว ควันติดบางๆหางดี เหมือนกันไปท่าน ป่างามนะครับ
แปดสิบแปดสิบห้า บ่ธรรมดา
เบา แต่เห็นถนัดท่าน เดินกันไปเลยนะครับ ทิศทางดีมากมาก
เมฟขวางท่าเดียว
ลุ้นกันเบิ่งกันเลยนะครับยังไม่สรุปยังไม่เบเบอร์ครับ ความเบามีนะครับพี่น้องฝ่างามเป็นฝ่าเบิ่งเบิ่งไฟง่ายนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป หนุ่มเมืองศรี
ร้อยห้าสิบพันไป
เลนสูงท่าน
น้อยแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมพยายามที่ซูมให้เบิ่งอยู่นะครับ มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยว
สามสิบผ่าน ดูกันด้วยดูกันด้วยให้ความสนใจด้วย สี่สิบ ผ่าน กระตุ้นเลยกระตุ้นเลยพอแล้วครับ ห้าสิบผ่าน ดูกันด้วยดูกันด้วย ดูกันดูกัน หกสิบ ผ่าน ดูกัน นะ ดูกันเจ็ดสิบผ่าน เอา แปดสิบหก
อย่างทำเวลาด้วยท่านเด้อ เอ๊ะ ฮึม แปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้าคะแนน
ชัดเจน